โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ นานๆจะได้ถ่ายฝั่งขาเข้านะครับ สะพานพระราม9นะครับ คู่ขนานกัน สาทรถนนจันทร์นะครับ หัวลำโพง ยมราชนะครับ ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูบรรยากาศ ถนนพระราม2เชื่อมต่อสะพานพระราม9กันนะครับ ขึ้นทางด่วน ข้ามสะพานพระราม9นะครับ ไปฝั่งพระนคร ตามคำขอนะครับ มีพี่น้องขอไว้นะครับอยากให้ รีวิวถนนพระราม2ไปขึ้นสะพานพระราม9ไม่ต้องใช้เงินสดนะครับใช้บัตรนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ต้องยกเลิกไปก่อนนะครับมัน เส้นทึบที่เขาเนี่ยมันก็ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยพอหลุดด่านออกมาแล้วก็วิ่งกันได้ปกตินะ มาเบียดกันที่ทางเข้านี่เองนะครับ อันนี้คือทางด่วนดาวคะนองนะครับ ขาเข้า ใครจะไป ดินแดงบางนาท่าเรือ แจ้งวัฒนะนะครับงามวงวาน ก็ไปได้หมดนะครับในกรุงเทพเนี่ย สามารถเชื่อมกันได้หมดนะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับกำลังจะไปขึ้นสะพานพระราม9นะครับ จากกรุงเทพฝั่งธนนะครับ ฝั่งธนฝั่งราชบูรณะนะ จะข้ามไปฝั่งพระราม3นะ รถโอ้โหรถบรรทุกก็ขึ้นเหมือนกันนะทางด่วนเนี่ย10 ล้อ18 ล้อ อัปเดตให้พี่น้องดูกันนะครับการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ทางด่วนชั้นที่3นะครับทางด่วน ด้านล่างก็ยังมีถนนวิ่งอีกเส้นหนึ่งนะครับถนนใต้ทางด่วนแต่ว่าเป็นถนนธรรมดานะ ไม่ได้เป็นทางด่วน ทางด่วนก็นับจากชั้นที่ผมวิ่งอยู่ นี่ครับตรงนี้ก็คือทางที่จะมาลงถนนสุขสวัสดิ์นะ ทางด้านซ้ายนี่นะครับถึงสูงเนี่ยด้าน ที่โค้งมาทาง นี้นะครับ ทางขึ้นแล้วก็ ทางลงนะ แล้วก็มีตรงกลางนะครับที่จะไปเชื่อมกับพระราม2โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ นานๆจะได้ถ่ายฝั่งขาเข้านะครับ ด้านซ้าย ด้านขวาสะพานทศมราชันนะครับ ผมจะไปเลนซ้ายนะ จะไปทางแจ้งวัฒนะพระราม9นะ ดูบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยากันสักหน่อยนะครับ ตึกสูงเยอะแยะไปหมดเลย ขึ้น พอเราขึ้นทางด่วนมาแล้วนะครับ ตรงที่มัน ติดนี่จากถนนพระราม2ก็คือ ด่านนะครับด่านเก็บเงินนั่นเองนะครับ พอ เข้ามาข้างในแล้วก็วิ่งกันปกตินะ ออกซ้ายนะครับไปทางแจ้งวัฒนะพระราม9ทางนี้ก็จะไปสถานีรถไฟ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สถานีขนส่งหมอชิด สาทรถนนจันทร์นะครับ หัวลำโพง ยมราชนะครับ ไปได้นะครับฝั่งทางนี้ นี่คือถนนในประเทศไทยนะครับ ทางด่วนกรุงเทพมหานคร นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางออกถนนจันทร์นะครับนี่ ทางออกแต่ละจุดนี่เขาจะมีป้ายบอกตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ นี่ผมจะไปลงอุรุพงศ์นะครับ เขาจะมีป้ายให้เราอ่าน นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ในกลางกรุงเทพมหานครนะครับนี่ ที่เห็นตึกเยอะๆนี่ก็อยู่ แถวแถวถนนสาทรนะครับแล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับถนนสาทรก็ออกซ้ายตรงนี้นะ ลงไปเลยนะครับ ถนนสาทรนะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะ ด้านล่างก็รถติดนะครับถนนสาทร แถวสาทรสีลมบางรักนะครับอยู่ เชื่อมถึงกันนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นทางฝั่งของบางรักนะครับเจริญกรุง ทางด้านขวาก็จะเป็นสีลม นี่ครับถนนพระราม4นะครับหัวลำโพง3ย่านนะครับ ทางออก1 กิโลเมตรนะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็วิ่งกันได้ สบายๆนะครับบนทางด่วน หัวลำโพงนะครับ ลงถนนพระราม4กรุงเทพนะ ถ้าเป็นคนไทยขับนี่เขาไม่ขับช้าขนาดนั้นนะครับก็จะรู้จังหวะ ผมก็จะออกตรงเลย ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ มาตรงนี้ก็มาลงถนนพระราม6เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับที่เคยมา นี่นะครับ พระราม6ก็เป็นวันเวนะครับเราก็เลี้ยวขวา เขาวิ่งรถทางเดียวนะ หลังจากนั้นเราก็ชิดซ้ายนะครับ ไฟแดง ทางม้าลาย ทางม้าลาย ก็มีไฟแดงนะครับเดี๋ยวนี้ คนข้ามถนนก็จะ ใครที่ข้ามทางม้าลายก็จะปลอดภัย ยิ่งขึ้นนะครับ บางจุดก็ไม่มีไฟแดงนะ เราจะไป ถนนพิษณุโลกก็วิ่งเลนขวานะครับไปยมราช หลานหลวงก็วิ่งเลนซ้ายนะครับทางนี้ แล้วก็มาข้ามทางรถไฟ ตรงนี้เป็นทางรถไฟนะครับ ไฟแดงซะแล้ว ไม่ทันนะ ตรงนี้เป็นทางรถไฟที่จะเข้าไปหัวลำโพงนะครับเข้าออกหัวลำโพงนะครับ หัวลำโพงจะไปทางซ้ายนะครับ ทางขวานู่นก็จะไปทางสถานีบางซื่อนะ นี่คือแยกยมราชนะครับ หัวมุมทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นสนามม้านางเลิ้งนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ